เราจะไปปล่อยไม้มันเสร็จช่วงกับสายน้ำนะครับบรรจุฝีพายลงไปเลยนะครับนางคำปิวกับสำเภาทอง นะครับไปบรรจุฝีพายขึ้นไปเลยนะครับเราจะ หาผู้ชนะเลิศให้มันเสร็จนะครับหลังจากคู่สามลำนี้นะครับ
สองที่สองในสายนะครับที่สามนั้นหล่นมาได้เอาละครับนิ่งแล้วท่านผู้ชม โอ้เรือนิ่งแล้ว รอแค่สัญญาณธงเท่านั้นเอง เอาละครับมาลุ้นช่วยกันท่านผู้ชม โอ้พี่น้องก็ฉลองแชมป์กันใหญ่ทีเดียวเสียงกรี๊ดนะไม่ธรรมดาท่านผู้ชมก็พลอยดีใจไปด้วยแล้วครับ นะครับ เอาแล้วแหมนิ่งเลยขอบคุณพี่น้องเรือท้องถิ่นครับ ได้ใจจริงๆวันนี้ได้ใจภูมิใจครับ พูดปุ๊บก็ลงปั๊บทุกเที่ยวต้องขอบคุณจริงๆนะครับไม่ต้องรีรอ บาง พอเจอท้องถิ่นทีไรก็ช้าครับแต่วันนี้พวกเราพี่น้อง ถือว่าสุดยอดครับนะฮะ เอาละครับนิ่งแล้วท่านผู้ชม สามลำครับตอนนี้ ปล่อยสองลำก็ยากแล้วท่านผู้ชม ที่สามลำถือว่ายากกว่าฮะ หัวเรือจะตรงกันทั้งสามลำเป็นเรื่องยาก ยังนิ่งอยู่ท่านผู้ชมครับยังปล่อยไม่ได้
ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะครับสามลำจับให้มันแม่นๆนะครับที่หนึ่งใครที่สองใครที่สามใครเวลาถามแล้วถ้าตอบไม่ได้ระวังจะติดรอนะจ๊ะจะบอกให้ เอาละครับเรือทั้งสามลำในขณะนี้ บรรจุฝีพายแล้วไปเทียบทุนเป็นที่เรียบร้อย เทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ฝั่งนอกสุด อยู่ตรงกลางนั้นพอหลวงพี่ติ่งครับ นมนาแสง อยู่ฝั่งทางเรา เอาละครับเข้าที่หนึ่งได้ลำดับที่หนึ่ง เข้าที่สองได้ลำดับที่สองเข้าที่สามไปอยู่ถ้วยขอครับเที่ยวดี เรือสายเอครับได้เปรียบ เพราะได้พักผ่อนยาวนาน ที่เสียเปรียบก็สายบีแล้วครับถ้าแข่งลงมาก็จับฉลากล่องน้ำขึ้นไปไขว้สายเลยแล้วก็รอบชิงชนะเลิศอีก นะครับเหลืออีกสองรอบ นกเอี้ยงกำลังเขาห้างบาท <laughs> แล้วเทพศักดิ์สิทธิ์หนุ่มนาแสงพอหลวงพี่ติ่ง ออกมาแล้ว
แม่ยังกับเสียงรถบดน้ำมันอย่างนั้นแหละแม่ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วเริ่มขยับขยี้พี่กันลงมาอุ้ยไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมจ้าแดดเบี้ยเบี้ยอุ้ยตอนนี้ไม่ธรรมดาเริ่มใส่กันมาแบบขยี้สูสีกันมาทั้งสามลำเอาแล้วไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบลองกลางก็เหมือนกันพยายามทะยานมาจะเก็บพยายามมาเก็บแล้วตา เอาละครับจะหมดน้ำมันหรือว่าขันส่งหลุดเดี๋ยวก็รู้จะดีเทพศักดิ์สิทธิ์ก็เพชรโอพอลุงตีโดนกับเพชรนาแสงเอาละที่ดูดีๆก็ที่โอ้โห1 2ขึ้นตัวก็3ได้ลงมาช่วยขอพี่น้องจับตาดูดีเพชรนาแสงมายังไงโอ้โหเบียดกันมาโค้งกินตัวตีพี่น้องไม่ต้องพูดจะคุยเทพศักดิ์สิทธิ์ลงเรื่องเพชรของพอลุงตีโค้งกินตัวตีเบียดกันมาอยู่ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมที่แน่ๆตอนนี้ฝั่งนอกสุดครับเทพศักดิ์สิทธิ์พยายามเบียดตีมาพยายามเบียดขยับนี้พยายามเบียดขยับตีแต่ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ล่องกลางเริ่มเบียดตีเริ่มเบียดตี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 มาแล้วท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตาดูที่ตราหาที่จะเข้าสู่เกมต่อไปกันที่กันอยู่ตรงนี้โอ้ยตัวนี้สุดท้ายก็ เพื่อ เข้าเส้น
ขอผลการตัดสินคณะกรรมการด้วยนะครับ ขอผลการตัดสิน1 2 3ที่กองบริการด้วยนะครับ จุดเส้นชัยนะครับขอผล1 2 3ที่กองอำนวยการด้วยนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศฝ่ายชายนะครับในช่วงกับสายน้ำระหว่างนางคำปิวกับ สำเภาทองนะครับ เอา ประกาศเดี๋ยวขอผลนะครับขอผล1 2 3นะครับ ขอผลด้วยนะครับ1 2 3นะครับขอจุดเส้นชัยด้วยนะครับ1 2 3
ค่ะ ผลการแข่งขันสำหรับรอบ เมื่อกี้นะคะ ชนะเลิศนะคะเข้ารอบชิงนะคะจะเป็นลำดับที่1หลวง
ผู้ชิงชนะเลิศมาแล้ว
เข้าลำดับที่2นะคะจะเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ค่ะและสุดท้ายนะคะเข้าลำดับที่3เทพนาแซงค่ะ
ครับผม
โอ้ มาแล้วจ้า เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาด้วยนี่คู่คิงกันแล้วของที่คำเดียวผมกับสำเภาทองโอ้โหพี่น้องเอาแล้วที่สีพายกันทำกันมาสู้กันทางวัดตัวสายวัดจะดีสำเภาทองจะแก้เราเลยคำปิวบอกว่าโอ้โหไม่ได้เปลี่ยนสีเอาสิท่านผู้ชมจะมีรอบสามหรือไม่แต่ตอนนี้เราจับตาดูคำปิวบอกไม่ยอมคำปิวมันจะสำเภาทองบีดบี้บีดบี้มาออกคอกันมาติดๆเอาแล้วสิดูดีๆใส่กันมาจังๆไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องเสียเวลาคำปิวเบียดเข้ามาโค้งอยู่ที่หัวแต่หัวตั้งแต่คนตะเกียบสำเภาทองก็จะกล้าโค้งอยู่ที่ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วครับดูซิว่าใครจะเป็นแชมป์ตัวจริงเสียงจริงแม่หญิงก็ผ่านไปแล้วตอนนี้ผู้ชายเที่ยวสุดท้ายหรือจะว่าเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือเปล่าเอาแล้วเริ่มบนเริ่มบี้เริ่มขยี้กันนะคำปิวตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วเริ่มเห็นลางๆแล้วเริ่มแชมป์เริ่มเห็นลางๆคำปิวเริ่มฉีกตัวนี้มาเริ่มฉีกตัวนี้มาสำเภาทองเริ่มเบียดเจ๊ มาติดๆแล้วท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมที่มาหาสิบแล้วจะเข้าสู่ที่จะจับตาดูที่คำปิวเอาที่สำเภาทองสำเภาทองเอาสำเภาทองมาคำปิวโอ้โหสำเภาทองเบียดเบียดคุกจะที่ใส่มาจะที่หายจะได้หยุดจะได้ไม่แล้วอีกแล้วจะเข้าสู่ที่ใจว่าจะเป็นยังไงจะว่าไงสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
นางคำปิวกับสำเภาทองค่ะ คู่รองชนะเลิศนะคะนางคำปิว
ครับก็ผลปรากฏแล้วนะครับ2เที่ยวรวดนะครับ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับสำหรับปีนี้ได้แก่เรือนางคำปิวครับ ลำดับที่2นะครับคู่กัดคู่เฟียงกันมาโดยตลอดนะครับทำเรือด้วยกันตลอดคือสำเภาทอง กับปีนี้นะครับ เอาทางไหนแท้นี่ สำเภาทองชนะทีมันมีไฟสามครับมีไฟสาม มีไฟสามครับโอ้โห มีไฟสามนะครับมีไฟสาม เอาแสดงว่าเมื่อกี้นะครับสำเภาทองชนะนะครับ สำเภาทองชนะต้องมีไฟสามนะครับมีไฟสามเอาละเอาละอีหยังจะเกิดก็ต้องเกิด เอาละเอา เลือดดองเลือดดอง มีพักว่ากันท่านี่ กรรมการตั้งใจ พยายามถ่ายวิดีโอทุกคู่ด้วยนะครับจะมีปัญหานะครับเอาวิดีโอทุกคู่ด้วยนะครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วครับท่านผู้ชม ผมยังบอกแล้วว่ามันจะจบใน2เที่ยวหรือจะมีเที่ยวที่3
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ เรือท้องถิ่นเอาไว้ก่อนครับเรามาดูเรือโอเพ่นรอบห้วยสาย เอาที่หนึ่งในสาย A พบกับที่สองในสาย B เอาที่หนึ่งในสาย B พบกับที่สองในสาย A เอาที่สามในสาย A พบกับที่สี่ในสาย B เอาที่สี่สาย B พบกับที่หนึ่งที่ในสาย B เอาผู้จัดการเรือเอาเทพนิรุตกับเทพศักดิ์สิทธิ์เชิญครับ ที่กับเทพศักดิ์สิทธิ์รอบตัดเชือกรอบรองเชิญครับ พี่ติ่งกับสาวสวยเบญจพร เชิญครับสอพนมไพร กับสาวร่องดาวเชิญครับช่วยขอ หนุ่มนาแซง พรหลวงปู่กั้น เชิญครับ
อ้าว หน้าคำปิวครับมาจับฉลากลูกครับคำปิวครับเพราะว่ามันมีเที่ยวสามนะครับต้องจับฉลากลูกนะครับ เอาคนมาเลยครับคนนะคำปิว สำเภาทองมาแล้ว
เอา
เหลือนางคำปิว
ท่านผู้ใหญ่ทำฉลากมาให้ทีมงานเรือแปดพี่พายจับก่อน